สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะมาทำนายนะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธนู ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และ share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาละเราลองไปดูนะคะว่า สถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปดู energy ของชาวธนูในช่วงเดือนนี้ก่อนนะคะว่า ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นั่นเอง ชาวธนูนะคะ Page of Pentacles The Tower Four of Pentacles และ The Devil นะคะ เอาละสำหรับชาวธนูนะคะในส่วน ตัวของคุณเนี่ยเป็น ในช่วงของคุณอาจจะมีในเรื่องของแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ ที่แบบว่าอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะเริ่มต้นในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ การอยากที่จะ มีในเรื่องของ self confidence นะคะ อะไรที่แบบเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างค่อนข้างจะ ฉับพลันนะคะ เป็นแบบว่า จู่ๆคุณก็คิดว่าโอ้อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนั้นคือสิ่งที่คุณอยากเปลี่ยนนะ เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณอาจจะยึดติดเกี่ยวกับความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะคะ คุณอาจจะยึดติดกับใครคนนั้น หรือว่ามีความคิดถึงมากนะคะ มีความรู้สึกว่า ตัวของเรานะคะ อาจจะไปต้องพึ่งพิงนะคะ พึ่งพิงพึ่งพาเขามากเกินไป อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางใจก็ได้ เขามามีอิทธิพลกับจิตใจเรามากเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอเค เราอาจจะรู้สึกเหมือน มันค่อนข้างอึดอัดในตัวเองนะคะ ก็อยากจะเปลี่ยน ตัวเอง ปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองบางอย่างนั่นเอง นี่เราลองไปดูเขาคนนั้นบ้างนะคะ energy ของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวธนู energy เขาคนนั้นนะคะ Ten of Pentacles เจ็ด สองไม้ และ The Sun ในส่วนของตัวเขาเองเนี่ยนะคะ เขาอาจจะในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะใช้เวลานะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ เป็นส่วนใหญ่นะ อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองอาจจะเป็นว่าเขากำลังคิดในเรื่องของอนาคตนะคะ อันยาวไกลที่แบบว่ามีในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเข้ามาในความคิดของเขานะคะ ซึ่งแต่เดิมเขาอาจจะไม่ค่อยคิดเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะลงหลักปักฐานนะคะ เขาอาจจะอยากเลือก ใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตหรือว่าอยู่กันไปยาวๆอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็อยากที่จะ เริ่มต้น บทบาทใหม่ของเขานะคะ หรือว่าเริ่มต้นอะไรที่แบบเหมือน เป็นความสุขนะคะ เขาอาจจะเลือกสิ่งที่ เข้ามาเกี่ยวข้องกับอนาคตของเขาด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับว่าใครที่ทำให้เขามีความสุขนะคะ ใครที่แบบว่า ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสดใสอะไรเงี้ย เขามีแนวโน้มที่จะเลือกคนนั้นนั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะ ข้อความ ที่เขาอยากจะบอกกับ ชาวธนูนะคะ เขามีความในใจอะไรที่อยากบอกกับชาวธนูบ้างนั่นเอง ขอทราบข้อความในใจของเขานะคะ ที่อยากบอกชาวธนู เขามีอะไรในใจที่อยากบอกมั้งเอ่ย เดี๋ยวนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ เขาบอก hold me tight don't ever let me go I'm gonna reach out to you soon please be patient Hurting you is the last thing I wanted to do และ My inner child feels insecure and not good enough โอเค เรามาดูความในใจของเขาดีกว่านะคะ ความในใจของเขา เหมือนกับว่าคุณกับเขาตอนนี้มันอยู่ในภาวะที่เหมือนกับ คล้ายๆมีความภาวะความแยกการแยกห่างจากกันนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันมากนักนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของเหมือนคล้ายๆความสัมพันธ์จะจบลงอะไรก็ตามเนี่ย เขาบอกว่า ช่วยกอดเขาไว้แน่นๆหน่อย แล้วก็อย่าให้เขาไปนะ เหมือนกับ เขาก็ยังไม่ได้อยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ไม่ปล่อยเขาไปอ่ะ เขาก็จะยังอยู่นะคะ และที่สำคัญก็คือเขาจะติดต่อ กลับมาหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณรอ อดทนรอเขาสักนิดนึงนะคะ สิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะ ในเรื่องของการที่คุณอาจจะคิดว่าเขาทำร้ายคุณ ทำร้ายจิตใจอะไรเงี้ย จริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นอย่างนั้นนะคะ การทำร้ายคุณเนี่ยมันจะเป็นสิ่งสุดท้ายเลยที่เขาจะทำนะคะ เขาไม่ได้มีความคิดที่อยากจะทำร้ายคุณเลยนะคะ มันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับ ที่ตัวเขาเองก็ได้นะคะ My inner child feel insecure and not good enough ตัวเขาเองอ่ะ อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ค่อยดีพอ หรือว่า เขาอาจจะมีปมประเด็นบางอย่างนะคะ ในใจเขา เขารู้สึกไม่ค่อย มั่นคงหรือไม่ค่อยปลอดภัยกับในเรื่องราวของความรัก หรือเขาอาจจะมีในเรื่องของ ความขัดแย้งในใจเขาเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ชีวิตในวัยเด็กอันที่หนึ่งนะคะ หรือว่าแบบ ประเด็นปัญหาบางอย่างนะคะ ที่อยู่ในใจเขานั่นเอง นี่เราลองมาดูนะคะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณอยู่ในสถานการณ์ของการรอคอยนะคะ 3 ไม้ ในช่วงนี้นะคะ คุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง เป็น energy ของคนที่คุณรอคอยคนรักของคุณนั่นแหละนะคะ 2 ถ้วยนะคะ คุณรอคอย ใครที่แบบ เป็นคนของคุณจริงๆ หรือเป็นเนื้อคู่ของคุณเป็น soulmate เป็น twin flame อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรอคอยเขานะคะ แล้วคนที่คุณรอคอยอาจจะอยู่ ห่างไกลจากตัวคุณ นะคะ หรือว่าอยู่คนละที่ อยู่คนละจังหวัดหรืออะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ มันมีการต้องเดินทาง หรือมันมีการต้อง ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วมันรู้สึกเหมือนแบบอยู่ไกลๆ หรือว่าถ้าคุณอยู่ด้วยกันอาจจะมีความรู้สึกว่ารอคอยให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกเหมือนห่างกันนะคะ มีความห่างกัน energy ของคนที่แบบ อยู่คนละสังคมกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของต่างชาติต่างภาษา ตรงนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันนะคะ คุณรอคอยเพราะว่าเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบ อันนี้ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย คุณรอคอยใครสักคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เจอคู่ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนโสดนะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนคุณรอคอยที่จะให้ความสัมพันธ์กลับมาดี หรือว่ากลับมาพูดคุยกันใหม่ หรือมาติดต่อกันใหม่ก็ตาม เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เป็น energy ของคนที่เป็น Queen of Swords กับ Queen of Wands นะคะ ที่แบบว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหา เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหากันในเรื่องของ 1 อารมณ์ร้อนนะคะ 2 ในเรื่องของคำพูด อีกคนนึงก็ใช้คำพูดที่แบบอาจจะไม่ได้คิดว่าโอเคมันไปทำร้ายจิตใจของอีกคนนึง อีกคนนึงก็ไม่เบาอ่ะ ก็คือก็อาจจะสวนกลับไปหรืออะไรด้วยความอารมณ์ร้อน แล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะแคร์จิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งณตอนนั้นนะคะ หรือว่าด้วยอารมณ์ก็ได้นะ คนที่คุณอาจ ดิวด้วยนะคะ เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ Queen of Swords นะคะ คนที่เป็นชาวธาตุลมนะ มิถุนกุมตุลนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่า ชาวธนูบางคนอาจจะดีลกับคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนั่นเอง นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันเสาร์ด้วยก็ได้ ทีนี้เนี่ยนะคะ The World เนี่ยนะคะ มันเหมือนแบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันดูท่าว่าจะจบลงไปนะคะ หรือว่ามันต้อง ห่างเหินกันไป ก็ตามเนี่ยนะคะ มันก็เลยแบบ มันเป็นการจบที่มันยังสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ The World เนี่ย นะคะ ซึ่งการจบครั้งนี้ การที่จะเริ่มต้นใหม่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันหลายๆอย่างนะคะ จบจากวงจรเดิมเพื่อที่จะเริ่มวงจรใหม่นะคะ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ทัศนคติความคิดนะคะ ความเชื่ออะไรบางอย่างนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่อยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้จริงๆ ก็สามารถจบได้นะคะ สามารถจบได้หรือแม้แต่จบมาสักพักหนึ่งแล้ว คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ถ้าคุณได้จบความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครที่เป็นคู่ของคุณจริงๆอ่ะ คนที่คุณรอคอยมานานแสนนานอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะได้มีการเริ่มต้นใหม่นะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในการเริ่มต้นในครั้งนี้เนี่ย มันยังเต็มไปด้วยความที่อาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ด้วยเจ็ดดาบเนี่ยอาจจะมีคนไม่พร้อม หรือว่ายังมีคนที่แบบ ยังมีความรู้สึกละล้าละลังอยู่นะคะ แล้วก็เหมือน อยากจะหลีกหนีจากความรักครั้งนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับแบบกล้าๆกลัวๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะด้วยว่าดูแล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ ยังมีอุปนิสัยบางอย่างนะคะ ที่แบบเหมือนกับ เรายังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจเขามากนักนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับทำให้เรารู้สึก ไม่ค่อยยังไงอะไม่ค่อย trust อะไม่ค่อยเชื่อใจเขา อาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงหึงหวง อะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือการสร้างกำแพงใส่กันในบางส่วน การเข้าถึงกันได้อย่างไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมีเหมือนมีกำแพงสร้างกำแพงขึ้นมาปิดกั้นกัน แล้วก็แบบยังไม่ค่อยเชื่อใจหรือเปิดใจกันมากนัก รวมถึงแบบอาจจะรู้สึกว่า ค่อนข้างเหนื่อยกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มันมีความเหนื่อยว่าโอเค ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเจออะไรมาที่มัน หนักหนาสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยแบบเหมือนไม่ค่อยพร้อม ไม่ค่อย เปิดใจเต็มที่นะคะ สำหรับคนที่รอคอยเนี่ย ยังไงก็ตามอะ energy ของเขาดูเหมือนว่านะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับความรัก ถ้าถามถึงเขาคนนั้นอะ เขาอยากที่จะ ติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าเขาได้ติดต่อสื่อสารคุณมา หรือว่าพยายามคนที่อยู่ห่างไกลอะนะคะ ในการที่จะพูดคุยกันผ่านข้อความนะคะ ผ่านการโทรหรืออะไรอย่างนี้นะ มันมีเป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารนะคะ หรือว่าการเริ่มต้น ซึ่งก็มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ก็มีความแฮปปี้อยู่ ส่วนใครที่อยู่ใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะคะ แล้วมีปัญหากันเนี่ย ก็จะเริ่มพูดคุยกัน นะคะ มีการเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น แต่ว่า ในการพูดคุยครั้งเนี้ยต้องพยายามแบบมีความเชื่อใจกันด้วยเหมือนกัน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น มันจะมีการแบบคนที่คอยหวาดระแวงอยู่ว่าคู่ของเราเนี่ยเขาจะมีคนอื่นหรือเปล่า โดยเฉพาะแบบคนที่เคยอาจจะมีประเด็นกันมา หรือว่า เรามีความรู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยากจะมาเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ คนที่คุณดีลอยู่ด้วยเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องอายุสำหรับบางเคสบาง คนนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ก็คือความมั่นคงของความรักครั้งนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดนะคะ ความรักกับคนที่ใช่ แล้วก็ความที่จะ มีการลงเอยกันนะคะ end up กับใครสักคนหนึ่งที่จะสามารถสร้างครอบครัว มีความเป็นครอบครัวกันได้ มีความเป็นปึกเป็นแผ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งใครคนนั้นอะคุณอาจจะมีอยู่ในใจแล้วก็ได้นะ คุณอาจจะเลือกไว้แล้วว่าโอเค คนนี้แหละ นะคะ เป็นคนที่ใช่ที่สุด นะคะ เป็นคนที่เรารอคอยนะคะ แต่ช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงภาวะการตัดสินใจของคุณอยู่ดีแหละ ภาวะการตัดสินใจที่ว่าบางคนอาจจะ เลือกใครดีอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า เป็นการแบบ ต้อง เลือกว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินต่อไปอย่างไรนะคะ หรือเลือกระหว่าง ความรัก กับอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าความรักกับครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเลือกต้องมีเหตุการณ์ที่ต้องเลือกกับชาวธนู แต่มันอยู่ในช่วงระหว่าง สภาวะของเหมือนมีการรีรอรอนะคะ การรอคอยมันเหมือนกับยังไม่ถึงหรือว่ายังไม่สุดในตรงนี้นะ มันยังอยู่ในภาวะเหมือนการรออยู่นั่นเอง นะคะ นี่ก็คือในสภาพ สถานการณ์นะคะของชาวธนูในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่าภาพความรักความสัมพันธ์ของชาวธนูในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ภาพความรักความสัมพันธ์นะ มันเป็นคนที่เป็นแบบคนที่รู้ใจกันเป็นคู่นะคะ เป็น soulmate นะคะคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่คุณได้พบเจอเนี่ยนะคะ เขามี energy ของความเป็น soulmate นะ รู้ใจคุณทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะแบบว่า หันมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุณมีเสน่ห์นะคะสำหรับ ชาวธนูนะคะ มีความเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ พูดถึงคุณค่อนข้างที่จะ อาจจะดีลอยู่กับคนที่มีอีโก้สูงก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ มีคนน้อยอกน้อยใจนะคะ มีคนน้อยอกน้อยใจว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีตัวเลือกหรือเปล่า มีคนเข้ามาเยอะ นะคะ แล้วก็ทำให้คนหนึ่งน้อยใจว่า แล้วเราจะ ดีพอสำหรับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนมีคนรายล้อมอะนะคะ มีคนรายล้อม เขาเยอะมากนะคะ แล้วเราก็มาน้อยใจว่าแล้วเราจะ มีโอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ที่ ภาพขึ้นมานั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่าเส้นทางแห่งความรักในเดือนนี้เป็นอย่างไร เส้นทางแห่งความรักสำหรับชาวธนูในช่วงเดือนนี้เนี่ย divine timing นะคะ มันเหมือนต้องรอคอยจังหวะเวลาและโอกาสมันอาจจะแบบในเดือนนี้มันอาจจะยังไม่ได้แบบ มา happy ending อะไรขนาดนั้น มันอาจเหมือนยังต้องมีระยะเวลายังต้องมีการรอคอยอยู่ นะคะ erotic imagination เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ อาจจะ มันอาจจะยังอยู่ห่างไกลกัน ก็เลยแบบมีความคิดถึงกันนะ โดยเฉพาะคิดถึงกันในเรื่องราวของความอารมณ์โรแมนติก อีโรติกอะไรแบบนี้นะคะ Travel memories นะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคุณอาจจะแบบ นึกถึงในช่วงเวลาที่ได้มีการเดินทางมาเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ ความรักของคุณอาจจะ มีเรื่องของการเดินทางเข้ามามีอิทธิพลนะคะ หรือว่าในเรื่องของระยะทางอะระยะทางระยะห่างระหว่างกันอะไรแบบนี้นะคะ นี้เราลองไปดูนะคะว่าแล้วชาวธนูเนี่ย มีคำถามในใจที่อยากจะถามอะไรไหมคะ เพื่อที่จะได้ ให้ไพ่นะคะ ตอบคำถามชาวธนู ในสิ่งที่คุณอยากรู้ในใจ นะคะ Forgiveness is freedom ให้อภัยนะคะ กับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยก็ คืออย่าไป ให้ ความสำคัญมากนักนะคะ ควรที่จะแบบเหมือนกับ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะมันจะปลดปล่อยคุณนะคะ ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของคุณ คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ไปเลยอะไรเงี้ย คุณก็ต้องให้อภัยกับความสัมพันธ์เก่าไปก่อน จะได้แบบว่าไม่มีอะไรติดค้างกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับ จะได้เอา สิ่งที่เป็นประสบการณ์สิ่งที่ดีๆ มาใช้ในความรักครั้งใหม่ หรือถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นกับ ความรักกับคนเก่าก็ตามเนี่ย คุณก็ต้องให้อภัยเขาก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เริ่มกันในสิ่งที่ดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปติดอะไรกับตรงนั้นมากมายนะคะ นี้เราลองไปดูว่า Love and Romance จะมาให้คำตอบอะไร นะคะ บทสรุปปิดท้ายกับความสัมพันธ์นี้ Soulmate อีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ในเดือนนี้คุณจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่เป็น Soulmate เป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ สองถ้วยกับ Soulmate เนี่ย นะคะ เข้ามายืนยันนะว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะ Angel อยากจะมาให้คำแนะนำอะไรกับชาวธนูบ้างในช่วง เดือนมีนาคมนี้นะคะสำหรับความรักครั้งนี้ Romantic Feeling Soulmate ใบที่2และ Stay optimistic about your love life นะคะ คุณไม่ต้องไปคิดมากอะไรมากมายอะนะคะ ถ้าจะต้องรอเวลาให้ ในช่วงของเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณจริงๆ ก็รอไปก่อนด้วยความรู้สึกที่มัน เป็นบวกนะคะ positive thinking and faith will bring your romantics นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ให้มองความรักในแง่มุมที่ดี นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ คือความรักครั้งนี้ของคุณน่ะดีแหละนะมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้าง นะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ แต่ว่ามันดีมากๆเลย เพราะว่า ความรักครั้งนี้มันมีความโรแมนติกอยู่ในนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนี่ก็คือ soulmate ถึง2ใบขึ้นมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คนโสดนะคะ คุณได้พบ soulmate แน่ๆในเดือนนี้ ส่วนคนที่มีในความสัมพันธ์นะคะ คุณดิวอยู่กับ soulmate นะคะ หรือว่าถ้าคุณรอ soulmate เนี่ย นะคะเขาอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของคุณแล้วนั่นเอง ทีนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวธนูในช่วงมีนาคมนั่นเอง อย่าลืมสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ไลค์แชร์คอมเมนต์เข้ามาได้รวมไปถึง subscribe ช่องด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ subscribe นะ แล้วก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนั่นเอง ขอให้ทุกคนโชคดีกับในทุกๆเรื่องราวนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ